ครสั้น FC เรื่องอาจารย์ยงกับผีเจ้าสาว กลางถนนที่อกหักมาแล้วจ้า เฮ้ยฉันต้องขายของเนี่ย แต่ทำไมไม่มีคนมาซื้อที่ร้านฉันเลยนะ แย่จริงๆเลย เพราะว่าฉันอยากหาเจ้าสาวหรือเปล่ายังไงล่ะ มีอะไรไหม แล้วเจ้าบ่าวของฉันอยู่ไหน เฮ้ย เดี๋ยวนะ เจ้าบ่าวไม่มีเจ้าบ่าวหรอกนะ ฉันไม่มีเจ้าบ่าวมันไม่มีเจ้าบ่าว แล้วว่า จะทำยังไงได้ พรุ่งนี้ฉันทำบุญให้เธอแล้วกันนะ ขออย่างเดียวไปเกิดก่อนเถอะ อาจารย์ไปหาอาจารย์ดีกว่า อาจารย์ อะไร ทำตาปิดปิดปีปีอยู่ได้ นี่ เจ้าหนูเอ็งอะนะ เราต้องไปปราบผีกัน อาจารย์ปลุกผมแต่เช้าเลยนะครับ โอ้ยก็งานนี้เป็นงานสำคัญ เพราะว่า เป็นผีเจ้าสาวด้วยนะ ว่าแล้วอาจารย์นะ ถ้าเป็นผีผู้ชายไม่สำคัญเท่าไรหรอกแต่ถ้าเป็นผีผู้หญิงแล้วก็ สำคัญเลย เฮ้ยมาเร็วมาเร็วเราจะต้องไปปราบผีแถวนั้นกัน เราต้องไปปราบผีเจ้าสาวฉันอยากเห็นผีเจ้าสาวแล้วสิ โอ้ยวิ่ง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  นึกหรอ นึกหรอว่าจะจับฉันไปเป็นภรรยาได้ไม่มีทางหรอก โอ้ย นี่คุณผู้หญิงครับคุณผู้หญิงเจอผีอะไรอีกแล้วเนี่ยคนเดิมคราวที่แล้วผีมะนาวคราวนี้แหละผี เจ้าสาวเลยนะ โอ้ยก็ฉันดูไม่ดีนี่โห โอ้ย ช่างมันเถอะงั้นเราอ่ะ ก็ เอาไหมา ดีกว่า เดี๋ยวเราอ่ะเอาหม้อมาวางนี่ หม้ออยู่ไหนหม้ออยู่ไหนนะ หม้อบ้าน นี่ไง หม้อเจอแล้วเจอแล้วหม้อนี่แฮ่ ให้มันลงหม้อซะเลย เราจะแอบดูตรงนี้นะเจ้าติ๋ว มาสิมันเนียนๆอาจารย์ก็นะ อาจารย์ งั้นเธอเป็นตัวล่อแล้วกันนะ ฉันนี่ไงล่ะ ผีเจ้าสาว อย่าหวังนะว่าจะจับฉันได้นะ อาจารย์ยง ต้องรีบเจ้าเหยต้องรีบเจ้าเหย มาแล้วแก นั้น ไหนเจ้าบ่าวของฉัน เจ้าบ่าวไม่เห็นนะ ไม่เห็นก็ต้องเห็นเพราะฉันอยากจะมีลูกแต่งงานกับเขา อาจารย์ยง นั่นไงเจ้าผี โอ้ยไม่ใช่ผีแล้วล่ะ ข้าว่าไม่ใช่ผีแล้วล่ะ มันคือ นางฟ้าชัดๆ ทำไมเธอใจเย็นจัง ก็กอดผีอยู่ไง อาจารย์ยง จะกอดฉันทำเพื่ออะไร อ้าว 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 เธอนั้นทำให้ฉันเป็นลา สวยมากเลยเนี่ยเรายิงนี่นะ ใครว่าไม่สวยล่ะ สวยมากเลยเหมือนยินนี่ผมสั้นถึงติ่งหู นี่สินะน่ารักเกินหูเกินตาเกินใจ เฮ้ยอาจารย์นะอาจารย์ ไม่ยอม ผีผู้หญิง ถ้าเป็นผีผู้หญิงล่ะก็ จับไปเป็นภรรยา แต่ถ้าเป็น ผีผู้ชายปราบสมัยเลยนะรู้ไหม ไม่ต้องมาแห่แห่แห่เลย สำนักนี้ไม่ได้เรื่อง เห็นไหมป้าบอกแล้วสำนักนี้ไม่ได้เรื่องไปแล้ว แล้วก็หยุดตามมาสักทีเลย ถ้าจะไปน่ะ ฉันจะยืนกอดอยู่แบบนี้แหละ อาจารย์บ้าไปแล้วไปดีกว่า วิ่ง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  ก็บอกอยู่แล้วนี่สำนักนี้ใช้ไม่ได้เรื่องก็ยังจะมาแจ้งหรือว่าเขาชอบอาจารย์ที่มีมุกตลกก็ไม่รู้นะ ไปดีกว่า ใครจะไม่ชอบเธอล่ะ น่ารักสักขนาดนี้สวยสักขนาดนี้จบไปทำภรรยาเลยดีไหมล่ะ ให้อาจารย์คองนั้นอาจารย์คองใช้ไม่ได้เรื่องสำนักนี้เฮ้ย ไม่น่าแจ้งเลย เอาละค่ะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะเอาละค่ะคลิปนี้นะคะก็จะเป็นแบบอาจารย์ยงขายขำอีกแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย เอาละ ทุกคนขอละครสั้นมาได้เลยนะคะเรื่องอะไรก็ได้ค่ะขอมาเลยนะคะแต่ว่าห้ามออกแนวไทยๆนะคะ เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย